วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับบาคาร่านะครับ มีละเรื่องละเรื่องครับ เรื่องแรกนะครับ ภาพ dealer นะครับ เป็นการถ่ายทอดสดหรือใช้คอมนะครับ ก็อธิบายเลยนะครับ ว่ามันเป็นการใช้คอมนะครับ หรือไม่ก็ใช้วิดีโอถ่ายไว้ ความเหมือนเนี่ย มันเหมือนมากเลย บางคนก็คิดว่าคอมสมัยนี้ทำได้สบายเลย ความเหมือนขนาดนี้ dealer คนแจกแล้วบางทีเนี่ย เราต้องสังเกตดู บางทีไปอยู่เขย่าไฮโล แจกบาคาร่าด้วยไปเขย่าไฮโลด้วย ไปอยู่ห้องเสือมังกรด้วย ก็ต้องคิดเอาเองนะว่า ถ่ายทอดสดมาจากบ่อนหรือว่าใช้คอมนะครับ ข้อนี้ก็บอกเลยนะว่าใช้คอมทำนะครับ เรามาดูขั้นตอนการล็อกมั้งนะครับ ล็อกยูททำยังไงมั่ง การล็อกยูทนะครับ เวลาเราเข้าห้องไปเนี่ย ทุกยูทจะขึ้นหน้าจอหมดเลย หน้าจอคนคุม แต่ละห้องละห้องจะมีคนคุมอยู่นะครับ อย่างผมเนี่ย สมมติว่าผมคุมห้องนี้ ผมคุมห้อง 5 อยู่ ก็จะมีเพื่อนห้อง 4 ห้อง 3 ห้อง 1 ก็จะเรียงกันไป ช่วยกันคุมแต่ละห้องละห้องละห้อง คนหนึ่งเนี่ยสามารถคุมได้ประมาณสูงสุด 2,000 คน คุมผลเนี่ยให้คนเนี่ยอยู่เล่นประมาณ 2,000 คน ถ้าเกิน 2,000 คนเนี่ยก็จะคุมไม่ได้แล้วคุมยาก เรามาดูโปรแกรมของคนคุมบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คนคุมนะครับ กดเลือกไพ่ได้นะครับ กดเลือกไพ่เองได้เลยไพ่1สำรับไพ่1ชุดมี8สำรับสำรับละ52ใบรวมเป็นทั้งหมด400กว่าใบเนี่ยไพ่หงายมาที่ผมหมดละคนคุมสามารถเลือกได้ตลอดเวลา อันนี้คือข้อ1นะครับ ว่าจะเอาไพ่ใบไหนออก ข้อ2โปรแกรมนะครับ ปล่อย auto ก็ได้ ปล่อย auto หมายถึงว่าไพ่เรียงที่เรียงมาอยู่แล้วว่าปล่อยออกไปตามที่ไพ่เรียงก็ได้ หรือจะเป็นคนกำหนดเองก็ได้ โปรแกรมต่างๆก็มี บางโปรแกรมก็เป็นแบบ กดอัตโนมัติให้ มีให้คนคุมเลยให้คนคุมได้เลือกนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน ก็บาง ก็มีให้เลือกก็ เลือกแบบอัตโนมัติเป็นฝั่งที่แทง น้อยออก ฝั่งเยอะก็คือไม่ออก หรือไม่ก็คือกดเองเลือกไพ่เอง แล้วก็มีเลือกภาพได้ คนคุมเนี่ยคนคุมแต่ละห้องละห้องเนี่ยเลือกภาพได้ว่าจะเอา dealer เนี่ย ทำภาพแบบไหน จะทำภาพฝักมือ จะทำภาพอะไรได้ทั้งนั้นเลย ทำภาพ เลือกได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าใครเป็นคนคุมเนี่ยคนดูเนี่ยทุกยูทเลยผมบอกเลย เวลาคุณเข้าห้องเนี่ยยูทของคุณเนี่ยจะแบ่งไปเลย อันนี้เป็นฝั่ง player อันนู้นฝั่ง banker ก็จอขนาดเนี้ยยูทที่เข้ามาเนี่ยมันจะฝั่งหนึ่งมันจะได้ประมาณ 1,000 ฝั่งนี้ 1,000 คนฝั่งนี้ก็ 1,000 คนฝั่งแบงค์ถ้าคุณแทง player ยูทของคุณก็จะมาขึ้นฝั่ง player คือครึ่งนี้ ถ้าคุณแทง banker ฝั่งของคุณก็ ยูทของคุณจะขึ้นหน้าจอฝั่งโน้น แล้วก็ยูทที่แทงเยอะนะครับ จะอยู่แถวบน ยูทที่ล่างๆก็คือยอดแทงน้อย ก็ คนสำหรับคนที่ดูนะครับ มันง่ายมากเลยว่าจะทำยังไงแต่ละเกมละเกมในเกมนั้นนะครับ ในตาตานั้นว่าจะ ล็อกผลจะให้ใครกินอะไรยังไง คือว่าคนคุมสามารถ มองออกสบายๆเลย ดูการล็อกนะครับ การล็อกบางคนก็คิดว่าล็อกไม่ได้แล้วจะล็อกได้ยังไง ในเมื่อผลมันออกเหมือนกันทุกยูท สมมุติว่าผมกำลังล็อก ผมคุมห้อง 5 มีคนเล่น 1,000 คน ผมก็พยายามล็อกกินอยู่ 1 ยูท ในขณะที่ผมล็อกกิน 1 ยูท แน่นอนอีก 999 ยูทเนี่ย มันก็จะมีถูกมีผิด ก็จะแยกออกไปนะ ในสมมติว่าผมล็อกอยู่7ตา 7ตาเพื่อให้ยุทธเนี้ยหมด บางคนเนี่ยไม่ถึง7ตาก็หมดแล้ว ในขณะที่ผมล็อกยุทธเนี้ยในแต่ละตาก็จะมี คนที่หมดในแต่ละตานั้นน่ะ ก็ประมาณ100ยุทธและเข้ามาใหม่แต่ละตาก็อีก100ยุทธ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ ที่ไม่โดนล็อกมันก็จะมี ได้ เสียแต่ไม่หมด ก็แบ่งประมาณ300ยุทธ แล้วก็เท่าทุน ในขณะที่กำลังล็อกยุทธเนี้ยก็จะมีเท่าทุน ไม่ได้ไม่เสียอยู่300ยุทธ แล้วก็มีอีก300ยุทธกำลังได้อยู่ จะแบ่งไปในขณะที่ผมล็อกเนี่ยผมกำลังดูอยู่ไอ้300ยุทธเนี่ย คืออายุที่กำลังขึ้นเนี่ยเล็งไว้แล้วพอยุทธเนี้ยหมดเมื่อไหร่ผมก็ ไอ้คิวเนี้ยไอ้300ยุทธที่กำลังได้เนี่ยจะเป็นคิวขยับขึ้นมาตรงนี้แทน สาเหตุที่ต้องล็อกกินนะครับทำไมต้องล็อกกิน ทำไมต้องล็อกยูทกินทำไม ค่าคอมฝั่งแดงมันไม่พอนะครับฝั่งแดง 5% ไม่พอบอกเลยนะผมจะเฉลี่ยให้ฟัง วันหนึ่งเนี่ย 50,000 คนต่อวันฝากเฉลี่ย คนละพัน ยอดเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่50 ล้าน 50 ล้าน ถ้าไม่ล็อกนะครับถ้าไม่ล็อกยูทเนี่ยถ้าล็อกยูทเนี่ย50 ล้านเนี่ยมันจะไปอยู่กับเว็บเกือบทั้งหมดจะเป็นของเว็บเหมือนทั้งเกือบทั้งหมดแต่ถ้าไม่ล็อกมันก็จะมีแยกออกไป คนเล่นได้ครึ่งหนึ่งคือ 25,000 คน ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ 25,000 คนคือคนเล่นเสีย เงิน50 ล้านเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ 25,000 คนไอ้คนที่เล่นได้เนี่ย บางวันเว็บขาดทุนถ้าไม่มีการล็อก มาดูเรื่องสูตรกันบ้างนะครับสูตรมีจริงไหม หน้าม้าทั้งนั้นนะครับการถ่ายนะครับ การที่เขาถ่ายโชว์คือใช้เทคนิคทั้งนั้นเลยใช้เทคนิคการเติมเครดิตเข้าไปเองมั่งเป็นส่วนมากก็จะเป็นพวกเว็บเอง ไม่ก็ใช้มุมกล้องมั่งเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็บางวิดีโอที่เขาถ่ายโชว์ก็คือว่า หลายเทคนะครับ ดูค่ายเกมนะครับค่ายเกมจะเป็นคนออกผลนะครับ ก็จะอยู่ต่างประเทศ แล้วส่วนที่เราเล่นกันเนี่ยพวกเอเย่นต่างๆเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คนออกผลนะครับผลจะเป็นคน เจ้าของค่ายนะครับ มาดูข้อเสียของการพนันนะครับ ก็บางคนก็ชีวิตพังนะครับปัญหาลักขโมยพวกหนี้สินนะครับก็มีเยาวชนนะครับ ส่วนข้อดีก็มีนะครับข้อดีก็มี มันเราสามารถเล่นได้ทุกเวลา ฝากได้ถอนได้ทันทีนะครับ คนฉลาดก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับบางคนก็ ฉลาดก็รู้ระบบ ก็ รู้นะครับว่าควรจะตั้งทุนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่บางคนก็ฝากแค่1,000 เดียวก็เอากำไรแค่วันละ100 กว่าบาทอันนี้ก็บางคนก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงนะครับ บางคนก็พวกแอดมินต่างๆนะครับพวกร้านโทรศัพท์ ก็มีการสร้างรายได้นะครับ ก็มีเงินหมุนเวียนแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินครับอันนี้ไม่ได้ชักชวนใครเล่นพนันนะครับคือทำ คลิปหลายๆแง่มุม มาดูทำไมต้องล็อกยูทกินนะครับอันนี้ก็คือพูดซ้ำกลับไปนะครับ ยูทมีเป็นหมื่นนะ จะล็อกได้ยังไงนะครับก็อธิบายไปแล้วนะครับถ้าไม่ล็อกยูทกินก็จะมีคนเล่นได้ เว็บจะขัดรายได้มันต่างกันเยอะเลยนะครับ ข้อ2ครับจำนวนคนเล่นเยอะเกินเว็บคุณผลไม่ไหวก็จะเสียรายได้ก็ต้องล็อกให้มันออกไปนะครับ มาดูการล็อกนะครับการล็อกอันนี้จะพูดเพิ่มเติมนะครับมันมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับเป็นโปรแกรมเบ็ดนะครับในขณะที่คนเล่นเยอะๆเนี่ย แต่ละห้องคนคุมเนี่ยคุมได้ประมาณ 2,000 ยูทต่อตานะครับถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย จะคุมไม่ไหวแล้วจะมีคนเล่นได้ขึ้นมาเยอะก็จะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมเบ็ดนะครับ โปรแกรมเบ็ดคืออะไรโปรแกรมเบ็ดคือโปรแกรมยอมรับนะครับยอมรับ เวลาเราแทงยอมรับก็ไม่ยอมรับ จริงๆแล้ว ระบบเบ็ดนะครับถ้าช่วงคนเยอะอย่าง เกิน 2,000 คนเนี้ยไม่ไหวแล้วขึ้นมาจะเป็น 3,000 เนี้ยก็คือจะต้องใช้ระบบเบ็ดเข้ามาช่วยนะครับระบบเบ็ดก็จะสุ่มไปที่ สมมติตาเนี้ยมันขึ้นมาเกือบ 3,000 คนละ ระบบเบ็ดจะสุ่มไปเลยที่ ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ไอ้ที่ตาไหนที่ มันจะออกอะไอ้ ระบบนะครับที่สุ่มไปเนี่ยสุ่มไปตามยูทสมมติว่า300ยูทเนี่ย300ยูทนั้นน่ะ จะกดไม่ติด กดไม่ติดหมายถึงว่าถ้ากดฝั่งที่เสียคือกดติดถ้ากดที่ฝั่งที่ออกนะครับก็คือจะไม่ติดนะครับแต่ว่าก็จะสุ่มไปนะครับไม่ได้ทุกตา จะสุ่มไป ตานี้ยุทธนี้อีกตาอีกยุทธหนึ่งอีกตาหนึ่งก็เปลี่ยนยุทธไปเนี่ย ถ้าไม่งั้นคนจะจับได้นะครับ อันนี้ก็คือระบบเบ็ด ช่วยนะครับในขณะที่คนกำลังเยอะต้องใช้ระบบเบ็ดเข้ามาช่วยถ้าคนน้อยๆอย่างบางตาเนี่ยมีแค่100คนเนี่ยก็คือล็อกกินทีละคนละคนแบบสบายๆคุมเกมง่ายๆนะครับในขณะที่คนเยอะนะครับจะคุมยาก แล้วก็มีโปรแกรม speed นะครับ speed dealer ก็จะเร่งแจก จากเวลาจาก 20 19 18 เวลาก็จะเร่งไป 20 19 18 17 อย่างเงี้ยนะครับการเร่งนะครับเพื่ออะไร เพื่อเคลียร์ยูทให้ไวนะครับเพื่อให้หมด แต่ละคนให้หมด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 ไปแล้วก็เอาโปรแกรมต่างๆช่วยโปรแกรม bet โปรแกรมล็อกยูทโปรแกรม bet ล็อกไม่กี่ตาก็หมดแล้วก็มันจะเคลียร์ได้ไวมากเลยจาก 3,000 เนี่ยเพียงไม่กี่ตาก็จะเหลือ 2,500 ยูทและอีกไม่กี่ตาก็จะเหลือ 2,000 และไม่อีกไม่กี่ตาถ้าเราใช้โปรแกรมมาช่วยโปรแกรม bet บ้างอะไรบ้าง ก็จะเหลือแค่1,000 กว่าคน ถ้าใครเจอโปรแกรม dealer กำลังเร่งนะครับเร่งแจก speed นะครับอันนั้นก็คือว่าให้หยุดทันทีเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบตัวอย่างนะครับห้องควบคุมนะครับห้องออกผลนะครับ จะมีคนนั่งอยู่ เรียงไปแต่จอเขาจะใหญ่นะครับจอใหญ่กว่านี้ ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็อธิบายแค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากจะชัดเจนก็ทักส่วนตัวมานะครับ แล้วก็คลิปหน้าก็จะอธิบาย น้ำเต้าปูปลาแล้วก็ไฮโลนะครับ ว่าการวิธีเขาทำยังไงนะครับ